ถ้ารู้เทคนิคนี้ฉันท้องไปนานแล้ว <laughs> ผู้ชายต้องบำรุง ผู้หญิงต้องบำรุง ผู้ชายต้องบำรุงสเปิร์ม ผู้หญิงต้องบำรุงไข่ สวัสดีค่ะ แม่แม่พบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรามีนัดไลฟ์กันนะคะ วันนี้ค่ะครูก้อยสอนเทคนิคนะคะ ถ้ารู้เทคนิคนี้ฉันท้องไปนานแล้ว <laughs> นี่คือหัวข้อไลฟ์นะคะเทคนิคอย่างไรให้ท้องธรรมชาตินะคะ ตั้งใจฟัง โอเคหนึ่งผู้ชายต้องบำรุง ผู้หญิงต้องบำรุง ผู้ชายต้องบำรุงสเปิร์ม ผู้หญิงต้องบำรุงไข่ มาที่ผู้ชายต้องบำรุงสเปิร์มกันก่อนครูก้อยบอกเลยว่าผู้ชายเนี่ยที่ขาดไม่ได้คือ zinc ต้องให้สามีกิน zinc นี่ zinc คุณพ่อ ให้คุณพ่อกินตัวนี้ ตัวนี้ออกมาใหม่ออกมาเรียบร้อยแล้วต้องกิน MCO แม่ดูตัวนี้ค่ะ สิ่งที่คุณพ่อจะได้ทานคือ zinc นาโน ปริมาณสูงถึง 75 มิลลิกรัม สูงสุดในท้องตลาดปลอดภัยและเป็น zinc นาโน ไม่ใช่ zinc ทั่วไป บางคนอาจจะไม่รู้จัก zinc นาโน ตอนนี้นวัตกรรมใหม่ของโลกเลยค่ะ ที่ใส่อยู่ใน MCO คือ zinc นาโนคำว่านาโนคือโมเลกุลมันเล็กมาก มันจะดูดซึมได้ตั้งแต่ในช่องปากเลยค่ะ เห็นผลได้เร็วในเรื่องของการบำรุงสเปิร์ม และผลพลอยได้ของ zinc นาโนนะคะ ที่แบบคุณพ่อคุณแม่ถูกใจกันมาก ในเรื่องของสมรรถภาพและอารมณ์รัก นี่คือความพิเศษของ zinc นาโน ซึ่ง zinc ทั่วไปไม่มี zinc ทั่วไปก็คือบำรุงสเปิร์ม เรารู้อยู่แล้วว่า zinc มันบำรุงสเปิร์มในเรื่องของการเพิ่มจำนวน การวิ่งว่ายนะคะ โอกาสการเจอตัวสเปิร์มที่เป็นนะคะเพราะสเปิร์มบางทีมันออกมามันก็ตาย อัตราการเจอสเปิร์มที่เป็นอัตราการปฏิสนธิสูงขึ้นเพิ่มโอกาสมีบุตร ผู้ชายมีบุตรทุกคนต้องกิน zinc นะคะ ต้องกินนะขั้นต่ำเนี่ยนะคะประมาณ 45-50 มิลลิกรัม จึงจะสามารถปรับปรุงเสริมฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนได้นะคะ ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนคือฮอร์โมนเพศชาย ฮอร์โมนเพศหญิงคือฮอร์โมนเอสโตรเจน ผู้หญิงที่เอสโตรเจนต่ำก็มีลูกยาก ก็คือผู้หญิงที่เริ่มเข้าสู่วัยทอง ผู้ชายที่ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนต่ำก็คือผู้ชายที่เข้าสู่วัยทองเหมือนกัน ซึ่งฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนจะเริ่มต่ำตั้งแต่อายุ 30 แล้วก็เริ่มต่ำลงมากตั้งแต่อายุ 40 ถึง 45 เนี่ย เริ่มลดลง ผู้ชายก็เริ่มอ้วนลงพุงเริ่มผมร่วงหัวล้าน หย่อนสมรรถภาพไม่มีอารมณ์ทางเพศนะคะ การผลิตสเปิร์มลดต่ำลง การวิ่งว่ายต่ำลงนะ โอกาสที่จะเจอตัวที่เป็นน่ะน้อยลง เพราะฉะนั้นผู้ชายเนี่ยเราต้องเสริมที่เทสโทสเตอโรน ซึ่ง zinc เป็นตัวเสริมเทสโทสเตอโรนด้วยนะคะ แต่ zinc ทั่วไปเนี่ยนะคะ มันจะไม่ได้ช่วยในเรื่องของการเสริมอารมณ์รักนะคะ แต่ zinc นาโนงานวิจัยมาเลยล่าสุดภายใต้ลิขสิทธิ์นะคะจาก USA นะคะที่ใส่ไปนี่คือลิขสิทธิ์นะคะ zinc นาโนที่ได้ชื่อว่าฮาริเจนนำเข้าจาก USA ถึง 75 มิลลิกรัม คุณพ่อบำรุงวันละ 1 เม็ด แต่ในนี้ไม่ได้มีแค่ zinc นะคะ มีวิตามินต่างๆ รวม 12 ชนิดที่เป็นบำรุงสเปิร์มนะคะ ไม่ว่าจะเป็น B รวมโคเอนไซม์ Q10 นะคะซีลีเนียมนะคะเนี่ย L-arginine เรารู้จักอยู่แล้วนะคะในเรื่องของโฟลิกนะคะโฟลิกก็จะเป็นตัวที่บำรุงสเปิร์มด้วยบางคนนึกว่าโฟลิกบำรุงแต่ไข่หรือว่าป้องกันภาวะพิการแต่กำเนิดอย่างเดียวไม่ใช่นะคะโฟลิกเนี่ยบำรุงสเปิร์มให้มีความแข็งแรงด้วยนะคะรวม15อย่างคุณพ่อให้กินวันละเม็ดวันละเม็ดวันละเม็ดบอกเทคนิคนี้ให้ถ้าวันไหนจะทำการบ้านมีนัดทำการบ้านคือผู้หญิงไข่ตกให้คุณพ่อกิน2เม็ดก่อนทำการบ้านประมาณ45นาที แล้วคุณพ่อกับคุณแม่จะ happy ในการทำการบ้านผู้ชายจะมีอารมณ์รักและมีการแข็งที่ดีขึ้น แต่ไม่ใช่2เม็ดแรกที่กินครูก็จะต้องบอกอย่างนี้เลยเพราะตัวนี้ไม่ใช่ไวอากรามันเป็นวิตามินนะคะแต่มันออกฤทธิ์ทำให้เกิดการแข็งตัวได้ด้วยแม่อาจจะให้พ่อกินไปสักประมาณ 3-4-5 วันอันนี้ครูก็ทดสอบกับคนที่บ้านนะคะกินไปประมาณ 4-5 วันมันก็จะเริ่มมีซิงค์นาโนเนี่ยสะสมอยู่ในร่างกายพอสมควรหลังจากนั้นพอเราเริ่มกิน2เม็ดหลังจากที่เรากินมาแล้วประมาณ 4-5 วันนะมันจะกระตุ้นได้ดีขึ้นและซิงค์นาโนเนี่ยจะต้องมีการกระตุ้นเรานะคะไม่ใช่แบบกินปุ๊บแล้วก็แบบเด้งเลยปึงปังเลยไม่ใช่เพราะมันไม่ใช่ไวอากรานะคะที่แบบจะดึงดังไม่รู้เรื่องอย่างนี้ไม่ใช่มันเป็นการบำรุงระยะยาวนะคะเขาเรียกว่ามันต้องมีการกระตุ้น มันถึงจะเริ่มทำงานนะคะคราวนี้คนที่จะไปเก็บเชื้อเนี่ยแนะนำเลยนะว่าคือกินวันละเม็ดวันละเม็ด3เดือนแล้วใช่ไหมคะก่อนจะไปเก็บเชื้อฉีดเชื้อหรือว่าก่อนจะไปเก็บเชื้อทำ ICSI อ่ะให้พ่อกิน2เม็ดประมาณ10วันเพราะว่าวันที่เราจะไปเก็บเชื้อสังเกตไหมว่าพอพ่อออกมาพ่อจะบอกว่าได้น้ำเชื้อน้อยจะได้น้ำเชื้อน้อยไม่เหมือนกับการที่เราเนี่ยร่วมรักกันเองตามธรรมชาติเพราะว่ามันไม่มีอารมณ์มันไม่มีคุณแม่เข้าไปด้วยคุณพ่อจะต้องมีการทำการด้วยตัวเองก็จะได้น้ำเชื้อน้อยคราวนี้พอได้น้ำเชื้อน้อยมันก็ drop มันก็ทำให้เราเจอตัวสเปิร์มเนี่ยน้อยโอกาสที่จะจับตัวดีๆมาเจาะก็น้อย ซึ่งถ้าเรากินไป2เม็ด2เม็ด2เม็ด10วันเนี่ยน้ำเชื้อพ่อจะเพิ่มปริมาณน้ำเชื้อพ่อจะเพิ่มกินไปเลยแล้วก็พอการแข็งตัวมันดีขึ้นการหลั่งมันก็จะดีขึ้นด้วยบางทีพอมันไม่ค่อยแข็งตัวมันก็จะหลั่งไม่ค่อยได้นะคะอ่ะให้กิน2เม็ดนี่คือเทคนิคนะครูก้อยให้ผู้ชายเนี่ยกินตัวนี้2เม็ดก่อนทำลูกเทคนิคนี้นะคะร่วมกับผู้หญิงค่ะต้องกินตัวนี้ค่ะ2เม็ด ก่อนไปทำการบ้านค่ะ ซึ่งตัว Virginary เนี่ยนะครูก็บอกเลยนะคะบอกเลยว่านำเข้านะคะสารสกัดนะคะที่ชื่อว่าโซเจนลิขสิทธิ์จากประเทศสเปนถ้าไม่ใช่ลิขสิทธิ์ถ้าไม่ใช่ของที่มีงานวิจัยถ้าไม่ใช่ของระดับโลกครูก็ไม่ใส่ให้แม่กินนะคะโซเจนคือการสกัดไอโซฟลาโวนเข้มข้นนะคะแล้วก็ไม่มีเจ้าไหนใส่ลิขสิทธิ์แบบนี้เพราะบอกเลยนำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมดมันเป็นตัวเสริมฮอร์โมนเพศหญิงสังเกตได้ง่ายเลยว่าตรงบริเวณข้างล่างของเราเนี่ยจะเปียกๆนะคะหลังจากที่กินสักประมาณ7วันหรือ10วันเนี่ยมันจะฉ่ำเลยค่ะมันจะมีมูกตกไข่จากคนที่ไม่เคยมีมูกตกไข่ก็จะมีมูกตกไข่แล้วก็ช่องคลอดบางคนช่องคลอดก็แห้งก็จะมีน้ำหล่อลื่นซึ่งครูก็จะบอกว่าถ้าเรา ช่องคลอดแห้งแล้วเรามีเพศสัมพันธ์รอบนั้นโอกาสติดน้อยค่ะหรือเราไม่มีอารมณ์ร่วมหรือเราไม่ถึงจุดสุดยอดโอกาสที่จะท้องธรรมชาติก็น้อยซึ่งตัวนี้เป็นตัวบำรุงระบบภายในผู้หญิงเป็นตัวกระชับมดลูกเป็นตัวกระชับช่องคลอดเป็นตัวเพิ่มน้ำหล่อลื่น เป็นตัวเพิ่มมูกตกไข่เป็นตัวเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิงเป็นตัวเพิ่มอารมณ์รักตัวนี้ดีมากบอกเลยตัวนี้ดีมากนะคะตัวนี้เป็นตัวเขาเรียกว่าบำรุงระบบภายในเป็นตัวคืนความสาวทั้งระบบ นะคะ คราวนี้พอผู้ชายทำการบ้านนะเทคนิคข้อที่2นะคะจะต้องทำนะคะ ให้ผู้หญิงนะคะถึงจุดไคลแม็กซ์ถ้าผู้หญิงไม่ถึงจุดไคลแม็กซ์ในการทำการบ้านนั้นรอบนั้นอาจจะมีโอกาสท้องน้อยอ่ะคุณก็พูดแค่นี้อาจจะมีการโอกาสท้องธรรมชาติเนี่ยน้อย การที่ผู้หญิงถึงจุดไคลแม็กซ์มันมีข้อดีอย่างไรเมื่อผู้หญิงถึงจุดสุดยอดอะร่างกายเนี่ยมันจะผลิตน้ำหล่อลื่นออกมาทางช่องคลอดของผู้หญิงน้ำหล่อลื่นที่เราไม่มีอ่ะน้ำหล่อลื่นที่เราช่องคลอดแห้งอ่ะที่เราไม่เคยมีมูกตกไข่อ่ะพอถึงจุดสุดยอดเดี๋ยวร่างกายมันจะผลักน้ำอันนั้นแหละออกมาสังเกตใช่ไหมคะมันจะเป็นน้ำลื่นๆตอนที่เรามีเพศสัมพันธ์น้ำลื่นๆอันนั้นอ่ะมันมีฤทธิ์เป็นด่างซึ่งมันเป็นมิตรกับสเปิร์มตั้งใจฟังถ้าเราไม่ถึงจุดสุดยอดแล้วเราไม่มีน้ำหล่อลื่นมาเองด้วยนะคะบริเวณช่องคลอดของผู้หญิงเนี่ยมันจะมีฤทธิ์เป็นกรดตามธรรมชาติของผู้หญิงเลยซึ่งฆ่าสเปิร์มสเปิร์มตายเรียบค่ะเมื่อผ่านช่องคลอดผู้หญิงที่มีฤทธิ์เป็นกรดเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้สเปิร์มแข็งแรงอย่างไรแต่ถ้าภายในช่องคลอดของผู้หญิงไม่มีน้ำหล่อลื่นสเปิร์มตายเรียบค่ะเพราะว่าไอ้เจ้าน้ำหล่อลื่นตัวนั้นแหละมีฤทธิ์เป็นด่างซึ่งมีฤทธิ์เป็นมิตรกับสเปิร์มตั้งใจฟังดังนั้นถ้าเราไม่ถึงจุดสุดยอดแต่เรามีน้ำหล่อลื่นอยู่แล้วอันนั้นก็จะช่วยทำให้สเปิร์มมีชีวิตอยู่รอดแล้วก็เคลื่อนที่ไปถึงไข่ได้แต่ถ้าคุณสามีทำให้ผู้หญิงถึงจุดไคลแม็กซ์ได้ด้วยมันก็จะมีน้ำเพิ่มออกมาน้ำนั้นแหละจะนำสเปิร์ม เข้าวิ่งพลึบลื่นเข้าไปเลยไปเจาะไข่โอกาสที่จะตั้งครรภ์ก็สูงขึ้นนี่คือเทคนิคข้อที่2ต่อไป <coughs> ข้อที่3เราทำแบบที่ครูก้อยสอนนั่นแหละแต่ไม่ใช่ทำเพื่อความบันเทิงถ้าคุณอยากมีบุตรต้องทำการบ้านในช่วงวันไข่ตกค่ะบางคนนะคะยังไม่รู้เลยค่ะวันไข่ตกเนี่ยเป็นยังไงมานับวันไข่ตกแบบนี้ค่ะครูก้อยต้องสมมุติให้คุณแม่เนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีรอบประจำเดือนเป็นปกติ ก่อน28วันนะคะถ้าผู้หญิงรอบประจำเดือน28วันเนี่ยนะคะ จะมีการตกไข่ใน Day 14 ของรอบเดือนตามทฤษฎีอันนี้จะแจ้งว่าตามทฤษฎีไม่มีอะไรเป๊ะเพราะฮอร์โมนมันมีแกว่งขึ้นลงได้นอนดึกฮอร์โมนก็แกว่งออกกำลังกายหนักฮอร์โมนก็แกว่งเดินทางบ่อยฮอร์โมนก็แกว่งกินอาหารไม่ healthy ฮอร์โมนก็แกว่งมีความเครียดฮอร์โมนก็แกว่งนะคะมันก็จะมีรอบนี้ตกช่วงนี้แต่ว่า ถ้าคนที่ healthy สุขภาพดีไม่มีความเครียดมันก็จะตกตรงรอบของมัน ซึ่งสังเกตได้จากรอบประจำเดือนที่มาเป็นปกตินั่นเองนะคะครูก้อยยกตัวอย่างนะคะ คุณแม่เอเมนมาวันที่ 5 มิถุนาครูก้อยจะจดในประจำเดือนว่า day 1คำว่า day 1 คือวันที่มีประจำเดือนมาวันแรกครูก้อยจะเขียน day 1 ตามทฤษฎีไข่จะตก day 14 ของรอบเดือน day 1 day 2 day 3 day 4 day 5 day 6 day 7 day 8 day 9 day 10 day 11 day 12 day 13 day 14 day 14 คือวันที่ 18 นี่คือ day 14 ซึ่ง day 14 นั่นแหละคือวันที่ไข่จะตกตามทฤษฎีทำดอกจันเอาไว้ อันนี้คือกรณีมีรอบเดือน 28 วันนะคะ รอบเดือนมาปกตินะคะ ถึงใช้สูตรแบบนี้ได้นะคะนาทีทองของการทำการบ้านไม่ใช่ไปโฟกัสแต่ทำวันไข่ตกอย่างเดียว get ไหม คราวนี้ถ้าเชื้อคุณพ่อแข็งแรงทำทุกวันได้เลย 5 วัน ถ้าเชื้อพ่อไม่แข็งแรงทำวันเว้นวันทำวันนี้ เว้นวันนี้ แล้วก็มาทำวันนี้ แล้วก็เว้นวันนี้ แล้วก็มาทำวันนี้ทำแค่ 3 วัน ต่อไปเทคนิคที่ 4 เมื่อทำกันเสร็จแล้ว ผู้ชายสอดให้ลึกนะคะ ผู้หญิงยกก้น ผู้หญิงยกก้นเลยค่ะ เอาหมอนเนี่ยนะอัดเข้าไปยกก้นเลยให้สูง เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเชื้อเนี่ยมันมีการไหลย้อนกลับให้มันเข้าไปลึกๆ เข้าไปในโพรงมดลูกเลย จากเราทำการบ้านในวันไข่ตกแล้วนะคะ ให้เราคิดว่าเราท้องแล้ว ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้ามันติดจริงๆเนี่ยมันจะหน่วงหลังจากที่เราทำกันประมาณ 5-6 วันถึงจะเริ่มมีการฝังตัวนะคะ ห้ามออกกำลังกายหนัก ไม่ไปยกของหนักไม่ออกกำลังกายหนักนะคะ ไม่ไปกระโดดเชือกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าให้เราคิดว่าเรากำลังตั้งครรภ์อ่อนๆ เราจะไม่ออกกำลังกายหนักหลังจากที่เราทำการบ้านในวันไข่ตกไป ให้เราคิดว่าเราท้องแล้ว แล้วก็ไม่ต้องไปเครียดอะไรมาก และหลังจากเราทำการบ้านไปเนี่ยประมาณ 14 วัน หรือว่ารอว่ารอบเดือนมันขาดไปสัก 1-2 วันนะคะ ถึงจะเริ่มเทสนะคะ โอเค วันนี้สำหรับ 5 เทคนิคหวังว่าคุณแม่ๆคงจะได้ประโยชน์นะคะ ไปทำการบ้านกัน การบำรุงดีคือการทำให้ไข่เราสมบูรณ์เนี่ยโอกาสที่เมื่อไข่ตกแล้วเกิดการปฏิสนธิเนี่ยก็จะมีโอกาสสูงขึ้นสเปิร์มก็เหมือนกัน ถ้าสเปิร์มแข็งแรงโอกาสที่จะเจาะไข่ก็มีอัตราการเจาะไข่ที่สูงขึ้น ผนังมดลูกต้องแข็งแรงสมบูรณ์หนาตัวนะไข่อุตสาห์ปฏิสนธิได้แล้วเนี่ยนะคะ ถ้าไปฝังตัวแล้วผนังมดลูกไม่พร้อมรับก็เสียดายตัวอ่อนนะ เพราะฉะนั้นการบำรุงดีคือการเริ่มต้นนะคะ ของการตั้งครรภ์ที่ดีที่สุด บ๊ายบาย